องค์อัคคีคือพญานาคหนุ่มผิวเผือกบริสุทธิ์แห่งภุชงค์นครา ผู้แตกต่างและหลงไหลในโลกมนุษย์ ในคืนเดือนเพ็ญ องค์อัคคีแปลงกายเป็นชายหนุ่มชื่ออัก และได้พบรักกับดาริกา หญิงสาวชาวบ้านผู้มีจิตใจอ่อนโยน ณ ริมแม่น้ำโขง ความรักของทั้งสองงอกงามอย่างรวดเร็ว แต่ความรักต่างภพถูกต่อต้านโดยองค์ราชาทิต พี่ชายขององค์อัคคี ด้วยเกรงจะนำมาซึ่งเพศภัย องค์อัคคีจึงถูกกักบริเวณ และต้องส่งสารบอกลาให้ดาริกาใช้ชีวิตต่อไป ด้วยความเสียใจและเข้าใจในชะตากรรม ดาริกาตัดสินใจบวชชีเพื่อถือศีล และใช้ชีวิตที่เหลือทำความดีงาม ส่วนองค์อัคคี ผู้ครองรักมั่น ได้สร้างวัดดาริการิมโขง เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งรักที่ไม่สมหวัง ตำนานรักนี้จึงกลายเป็นคำสัญญาข้ามภพ ที่องค์อัคคีจะเฝ้ารอคอยให้ดวงจิตของดาริกา กลับมาพบกับเขาอีกครั้ง ตลอดไป